สาธุสาธุ
แปดสองหนึ่ง เอฟ ซี นะครับตอนนี้มาอยู่ที่สรงน้ำหลวงปู่สวงนะครับ
ให้แม่ใจ ไปอะไรสมหวังดังความมาตรฐานนับแต่เวลานี้เป็นต้นไปเอา
สาธุสาธุ
โอ้ยที่ของดัง
จากไม่เพ้อ
มาก็เอามาปูแต่
จงเอ่ยไม่จมดูนะ ไม่ปรากไม่จมปรารถนาเองก็สมหวังดังความบ้าปรารถนาคิดงี้บัญชาปรับปรับให้ฟัน ไม่ไม่จมปรารถนาไม่จมปรารถนาเองก็สมหวังดังความมาปรารถนาเริ่มตั้งแต่เวลานี้จะฟังอ่ะบาน
ก็ยิ้มนี่ ก็ได้เนี่ย
อยู่ บ้านปรือคันนะครับ เอฟ ซี ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เอฟ ซี หลายคนท่านเอ้ยอยู่ที่ไหนนะครับ
เศรษฐีมั่งมีสีสุขเป็นต้นไปแม่ปรารถนาอะไรก็สมหวัง
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับแอดมาได้ดูนะครับ
จากความมาปรารถนาด้วยแม่ดู
สวัสดีคุณ จุมนะครับ
วันนี้มาส่งน้ำหลวงปู่
อันนี้แล้วแต่น้ำ
จุมจริงสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดี
ช่วยใจมหามงคลมันเป็นคนที่ใจดีช่วยนะไม่ให้
สุรินทร์สวัสดีด้วยนะสวัสดีทุกท่านเลยครับ
แม่พึ่งนี่นะเป็นเศรษฐี
สามสาม
แอดอยู่ที่บ้านปรือคันนะครับ
มหาเศรษฐี นับแต่เวลาวันนี้เป็นต้นไป
สวน
เอาจ้า
สวนยางต้นยางใหญ่นะครับหลวงปู่ท่านอยากอยู่ที่นี่นะครับ ท่านอยากอยู่ที่นี่ก็เลยขอ ให้ลูกศิษย์ลูกหาสร้างกระท่อมมาไว้ที่นี่นะครับ เพื่อเป็นที่พักชั่วคราวนะครับ คือกระท่อมที่นี่นะครับ
นิมนต์มา
ก็ได้มาสรงน้ำที่นี่ย้ำว่าปีที่แล้วนะสรงน้ำองค์นี้นะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับ ที่พวงมาลัยตก จากคอหลวงปู่นะครับ ตก สามตัวเลยนะครับ ตกจากมือนะครับหนึ่งพวงก็จะเป็น พวงมาลัยกลมๆก็เป็นศูนย์นะครับ ตอนนั้นออกอะไรเก้าศูนย์เต็มๆเลยนะครับ เอฟ ซี วันนี้คอยดูว่าจะมีอะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่เลขเรามีแล้วนะครับ เลข
มั่งมี
เลขบ้านเลขที่ก็คือ
ไปแม่ปรารถนาอะไรก็สมหวังดังความมาปรารถนา
แปด
แต่เวลานี้
แปดสองหนึ่งนะครับบ้านเลขที่แปดสองหนึ่งนะครับเลขสองหนึ่งนี่โอ้มาแรงมากครับ
นะ เป็นยัง
แปดสองหนึ่งหรือสองหนึ่งเนี่ยเลข
อ๋อ
เลข
เออ เสียงดู
อายุของหลวงปู่บุญมีนะครับ อายุร้อยสิบสองปีนะครับ
อธิษฐานแล้วก็รู้
ก็คือสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ เลข
บอก
เจ้าคุณบุญมีหรือหลวงปู่มีเรานะครับวันเอ็นได้ไป
บางครั้งนะแค่
สรงน้ำหลวงปู่เมื่อวันก่อนนะครับ
จับรูดไปเลย
อายุท่านร้อยสิบสองปีนะครับอ่ะ
อันไว้มือเอาเบาๆอย่าง
สาธุสาธุ
นะ แม่บนคิดงี้เออคิดงี้บัญชาประกาศคำเตือนในบนปรารถนาเองสมหวังจากความมากปรารถนาเริ่มตั้งแต่เวลานี้ตาเตอของจะเอาสาธุครับอันนี้ก็
เออ
สาธุสาธุ
เราถ้าก็มอง
สักครู่แอดก็จะได้ไปนะครับ วันนี้
ยังมันดันศาสนาเราเอา
ได้มาเดินสายตะบุญ
ไอ้มอน
พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปที่
เรามองเอาหน่อย
ปู่อนุชิตนะครับเอฟ
นับแต่วันเวลานี้ไปนะก็ขอให้นายเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีหรืออภิมหา
ซีดูก่อนว่าจะมีเวลาถ้าไปจะไปสรงน้ำ หลวงปู่สวงที่ตำหนักปู่อนุชิตนะครับดูก่อนเพราะเอจะดังเดิน
คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมหวัง
สรงน้ำหลวงปู่ทุกที่นะที่เอาไปนะครับ
นะ นะ
ในช่วงเดือนเมษาจะสรงน้ำหลวงปู่ทุกที่ใครที่ไม่ได้สรงหลวงปู่ก็กดสาธุเอาเด้อนะครับร่วมบุญด้วยกันกดสาธุอายุมันขวัญยืนใครกดสาธุขออายุ
วัน เวลา ไป ตอนนี้แบบ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หลวงปู่ดลบันดาลประทานพรให้อายุยืนแล้วก็มีโชคมีลาภเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้
เฮียเศรษฐีมาเศรษฐีมาด้วยกัน
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมทาง
ได้ น้ำ
นาไว้
ช่อง
ก็ใจมงคล
เอาปู
ขุมทรัพย์พญานาคอีสานนิวแล้วก็เพจขุมทรัพย์พญานาคยูทูบขุมทรัพย์
คอย ให้ชีวิต นายเศรษฐี
เอา
พญานาคนะครับ
ปูมาวาง
สายบุญหลวงปู่สวงครับอ่ะ
แต่เวลานี้เป็นต้นไปอาสา ธุสาธุ
นะครับอาจารย์
ตอนนี้ก็ปล่อยเลย
อาจารย์สวัยใช่ไหม สวนของอาจารย์สวัยครับได้ได้
ที่ได้มาสรงน้ำหลวงปู่ผู้เป็นมหามงคลนะก็ขอให้ลูกทั้งหลายมาช่วยดลให้เฮียเศรษฐี คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้เฮียเศรษฐีได้สมหวังในความมาปรารถนานับตั้งแต่วันเวลานี้เป็นต้นไปอาสาธุสาธุ
เก็บแล้วหนู อ๋ออันนี้ไว้คู่กับปู นั่นแหละอันนี้คู่กับปู
หลังพระเอกหลัง พระเอกต้องปิดท้ายรายการ เออพระเอกต้องปิดท้ายรายการ
ไปเลยนั่งนั่ง นั่งนั่ง
สาธุสาธุสัพพะมงคลธรรมะ
เออ
ได้มันจะสัพพะพุทธมหาลโภธรรมะมหาลโภนมะวะมนาโตสัพโลอิติปิโสภควาสัพพโยโหตุสาธุขอให้เศรษฐี
รถไป มาอย่างนี้
ผู้มีจิตศรัทธาสูงกล้าครั้งนี้ในการอนุโมทนาสาธุการสรงน้ำหลวงปู่ก็ขอให้มีภาพแห่งพลัง
ไหนเดี๋ยวลองไหม ได้ยิน เออลอง
ส่งสู่ไปให้ เฮียเศรษฐีเป็นผู้จัดการ สื่อมวลชนของเรานะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ผู้จัดการได้สมหวังดังความมาปรารถนานับตั้งแต่วันเวลานี้เป็นต้นไปอาสาธุสาธุสาธุ อ่ะลองนะ
มันเป็นเหตุดังอย่างนี้
สวัสดีครับอาจารย์ <coughs> เออนี่คือเจ้าของสวนเป็นยังไงบ้างหลวงพาเอาหลวงปู่มาอยู่ที่นี่อาจารย์นะสวัสดีครับ คือเปิดแล้วใช่ไหมตอนนี้
เปิดแล้วตอนนี้
ว่า
เทพเทวดาเขียนให้หกตัวเลยใช่ไหมนะให้
เห็นบางงวดที่แล้วเทวดาเขียนให้หกตัวแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่เอาไม่ได้
ทำไม่ได้เลยเพราะไม่มีไม่มีใครมา
ให้หกตัวเลยบ่ ไหน
ไม่มีใครมาแล้วก็ไม่ได้
ไม่มีใครมาเอา
ครับ
อ๋อก็ถือว่าดวง เศรษฐียังไม่มี
ไม่ยังไม่มี ของจริงอย่างนี้
อ๋อต่อไปอาจารย์ส
ของจริงอย่างนี้
สวนตรงนี้ว่าจะทำอะไรอาจารย์
อืมศึกษาจากเขาข้างให้
จะทำเป็น สวนตรงนี้สวนยาง ยางนาคือเอาไว้ทำหลวงปู่โอ้นี่เรียกเลยบ่ งวดที่แล้วบ่นี่
ครับ
ที่เทพเทพเขียนให้เลย
โอ้โหเทพเขียนให้หกตัวเลยตัวนี้
อ่า หกตัวเลย
โอ้โหงวดที่แล้วนะครับพลาดไปเลยครับแต่ว่าสลับกันคนละที่นิดนึงเนาะ
ครับ
ก็ ไม่ถือว่าสลับเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้วงวดนี้มีไหมนี่ หนึ่งศูนย์สี่อะไรครับหนึ่งศูนย์สี่เนี่ย จัน หนึ่งศูนย์สี่คืออะไร งวดนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ของเขียนไว้ตรงนี้
อันนี้งวดนี้หรืองวดที่แล้ว
ในงวดที่แล้ว
วันที่แล้วแหละ
แล้วงวดนี้มีไหมจัน
งวดนี้ท่านยังไม่เห็น
ผัดยังไม่เปิดใช่ไหม
ยังไม่เปิด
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 เดี๋ยวหลังจาก
ฉันยังไม่ให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดตามนะให้ให้องค์เทพ
ขอติดตามเนาะเดี๋ยว
ตามไป
เขาเปิดก่อนนะ
งวดที่แล้วให้หกตัวเลย
อ่า ตัวเจ็ดตัวทั้งหมดนะเลขล่างนะ
อันนี้งวดที่แล้วนะคะเนาะ
อ่า
งวดที่แล้วนะ
เก้าเจ็ดล่างนะอ่า
อยู่หก
เต็มเต็มเลยสามตัว
อันนี้งวดนี้เหรอ
งวดก่อนงวดก่อน
งวดก่อนแต่ให้เต็มเต็มเลยเราไม่มีใครมา
อืม งวดที่ผ่านมานะ
แต่ไม่แน่หรอกงวดนี้อาจจะมาหนึ่งศูนย์สี่ก็ได้
เอา หนึ่งศูนย์สี่ยัง
แล้วก็หน้าหลังก็ได้
ครับ รอลุ้นงวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะ แต่บ้านเลขที่แปด สองหนึ่ง
มาสองหนึ่ง
บ้านเลขที่แปดสองหนึ่ง ครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับผมอ่ะ
นี่แหละหกตัวที่ผ่านมานี่นะ แต่ลูกศิษย์ลูกหาไม่มีใครบุญถึงเลย
มีใครมาเอานะครับแอดกับหมดติดงานก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมาเสียดายมากเลยครับอ่ะงวดนี้มาตามแล้วนะอ่ะ
อืม
อ่ะขอบคุณอาจารย์มากครับเดี๋ยวอัญเชิญหลวงปู่สวงขึ้นกระท่อมเนาะ
อืม
อัน
ถึงเลิกยามแล้วนะไปเชิญหลวงปู่นะ
ถึงเลิกยามหลวงปู่ขึ้นกระท่อมเสร็จแล้วคอมา
ชอบเสร็จแล้วนะเลขโชคลาภค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเทวดาเขา
เดี๋ยววันที่อาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเขาเขาเข้ามาเดี๋ยวก็
จะพิจารณาให้นะ
ลงให้อีก เดี๋ยวอัญเชิญหลวงปู่มาอีกครั้งหนึ่งเผื่อหลวงปู่ให้เขียนให้เนาะ ครับ เอฟ ซี รอลุ้นกันครับว่าจะ อัญเชิญหลวงปู่สวงลงมาอัญเชิญปู่เจ้าที่ลงมา เผื่อท่านเขียนให้เนาะ
เรากันมานะท่านยมจนบันทาย
โอเค เอฟ ซี นะครับเดี๋ยว
เออก็นั่นแหละเขียนให้ละซ่อนไว้นะ
ขออนุญาตเดี๋ยวแอดจะช่วยยก หลวงปู่ขึ้นกระท่อมนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะ
นี่หลวงพ่อเขียนให้แต่ให้คนเขาสอนไว้
สาธุสาธุขอเอฟซีร่ำรวยเลขนะครับเลขมงคลวันนี้ เลขบ้านเลขที่ก็คือแปด
เออก็ลืมเขาว่าจะให้ดูแต่ลืมไปแม่วันนั้นจะจะให้ดูก็
แปดสองหนึ่งนะครับแปดสองหนึ่ง แล้วก็จะมีเลขตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้เนาะ
เอ่อสาธุแปดสองหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ดูตรงนี้ด้วยครับอ่ะ สาธุสาธุ ให้ดูดีๆนะครับ ก็มีเก้าหกหนึ่งนะครับอ่ะ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ แต่บ้านเลขที่หลวงปู่ก็แปดสองหนึ่งนะครับ ไหน ไฟร้อยก็มีอีก โอ้ ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ฝากเครื่องดื่มศูนย์หกหนึ่งนะครับฝากเครื่องดื่มศูนย์หกหนึ่ง เอฟ ซี นะครับ เพื่อไปซื้อวันนี้ฝากเครื่องดื่มศูนย์หกหนึ่งอ่ะ
ก็
ดูข้างๆเหมือนจะมีรอยเลขนะ เอฟ ซี ดูดีๆนะครับ สาธุสาธุ
จบแล้วนะ
ดีใจไหมอาจารย์ได้หลวงปู่มาอยู่ที่นี่ด้วย
นะพ่อพี่มีกำลังหน่อยนะมา
ก็ดีใจ
นะครับ
มาช่วยหน่อยมาช่วยจับกัน
ก็ดีใจ
ครับ
ท่านได้มาอยู่
ท่านอยากมาอยู่นี่
ไม่ได้
อยากอยากได้กล่าวคำสมาเลยอ่า
ไม่เลยเคยได้คิดว่าท่านจะได้มา
เข้ามากันเข้ามากัน
ไม่คิดว่าท่านจะได้มา
อยู่บังเอิญบังเอิญก็
ในบ้านเนาะ
ท่านอยากมา
ท่านอยากมาท่านบอกเหรอ
กล่าวกล่าวคำขมาด้วยครับ
ท่านอยากมา
กล่าวคำ
อ๋อ
ว่าท่านอยากมาพักอยู่ที่นี่
ขมาด้วยนะอ่าต้องเรียกเราเลย
ครับ
เย็นๆเขาท่านว่าอย่างนั้น
ครับ
อ่า
ผมก็ ไม่ได้ขัดท่านท่านว่าอยากมาก็ นิมนต์ นิมนต์ท่านมา
อันนี้อยู่ตรงไหนอาจารย์บอกได้ไหมที่นี่คือบ้านอะไรนะ
บ้าน จะขออนุญาต
ครับบ้านอะไรจำไม่ได้เลยบ้านปรือคัน
ตรงนี้จะเป็นบ้านนาคอ
บ้านนคร
บ้านนครบ่
บ้านนาคอปลายยางบ้านนาคอสวน ทุเรียนบ้านนาคอ ทุเรียนบ้านนาคอ
ตำบลตำบลด้วย
ตำบล อ่า
คือใหญ่ใช่ไหม
ปือใหญ่ตำบลปือใหญ่
อ่า อำเภอภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์
จังหวัดศรีสะเกษ
อ่าจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋ออ่า
อ่า จังหวัดศรีสะเกษ
เห็นว่าอาจารย์มาสวดมนต์ที่นี่ทุกวัน
สวดอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ก็เลยหลวงปู่อยากมาสวดด้วยเลยมั้ง